สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพวกเรานะรายการเล่นไปเรื่อยแล้วอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนะชาวเรื่อยเปื่อยไดอารี่นะทุกคนวันนี้เรามาเล่นอะไรวะโมจิ
เล่นเกนชิน
เฮ้ยกิจกรรมเกมชินนี่มันกิจกรรมอะไรอ่ะ
เออ
กิจกรรมอ่าอ่านก่อนครับ
แมงกวางแมงกวางแมงคามแมงคาม
เออ <laughs> เหี้ย
何？
เรียกเสียเลย แดนประลองแมลงมหัศจรรย์ของชูยู
นี่เหรอ
ก็คือเอาแมงคามมาตีกับ monster นั่นเองนะฮะ
เหรอ
ไอ้แมงคามคืออะไรวะ
กูรู้เลยว่ามันชื่ออะไรสองตัวนั่นแหละไอ้สีแดงอะชื่อว่าคาบุโตะอีกตัวหนึ่งชื่อว่ากาแท็กใช่ไหม
อะไรคือ
อ่ะไม่
คาบูโต
ไม่รู้อีกแล้วไม่ดูกันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เคยดูผมเกิดไม่ทัน
การที่อะไร เออ
อือฮึ
เอาวะ เอาอย่างเงี้ย ยืนเรียงกันสามสองหนึ่งใครกดตีอยู่กับฝั่งคนกดตีใครสไลด์อยู่กับฝั่งคนกดสไลด์มา
โอเคโอเค
มามามา
สไลด์คืออะไรวะที่ขวาเหรอ
คลิกขวาอ่าคลิกซ้ายคลิกขวา
เออ
อืมมายืนหาหน้าหาทางเดียวกันก่อนมา
อ่า
โอเค
โอเคสามสองหนึ่ง
โอเคได้ละ
ไม่อยู่กับเต้ย
ชัด
มาวันนะโอเค
เดี๋ยวกูเริ่มก่อนแล้วกัน โอเคกิจกรรมแดนประลองแมลงมหัศจรรย์ของชูยูนะ โอเคพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าเรื่องระดับความยาก สุดกำลังนะเฮ้ยกระชับมิตรได้เปล่า
何？
ขอระดับกระชับมิตรได้เปล่า
ยังยังยังไม่เคยเล่นสุดกำลังเลย
โอ้โห ไปสุดกำลัง
มันไม่ได้
เออไปรอบแรกในรอบของพวกกูนะ ไป ต้องกดปุ่มอะไรนะลืม
ไอ้ด้วงคาบุโตะคุณสีคุณชื่ออะไรอ่ะ
ดับเบิลยู เอส ดี
เอาก็กาแท็กไงของกูสีฟ้าเปล่าสีฟ้าก็กาแท็กสีแดงก็คาบุโตะเนี่ยเคยดูปะเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยเกิด
เฮ้ย
เฮีย
ไม่ทัน
คุณตั้งชื่ออันใหม่เดี๋ยววะ
เหี้ย เหี้ย
อืม
เฮ้ยทำไมนาย
เฮ้ย
ไอ้จ้ะ
เฮ้ย
กระดึ๊บน่ารักจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยมันสวยจังอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้พี่บอลมันไม่ตีบอลมันไม่ตีบอลไม่ตี
เฮ้ยตีมันเดี๋ยววะ เฮ้ยตีมันดีพี่บอลตีมันเดี๋ยววะ
ตีเนี่ย กูสีแดงไอ้สัตว์ดูดีๆไอ้สัตว์เอ้ย
บอกว่าโอ้ยปล่อยพลังด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนโดนโดน มาฟาดกูฟาดมันเพื่อนฟาดมัน
เอ้ยพวกนี้มันหมาหมูมันแมลงหมูเฮ้ยมันแมลงหมู
อุ้ยตายไปแล้วอ่ะ โอ้โหสี่สิบสาม
โอ้สี่สามวิเลยเหรอ เนี่ยเราไปต่อกันด่านที่สองนะของทีมปยอ แต่กูทำไปหมดแล้วมันดูแย่ไป แต่ไม่เคยเล่นแบบหมดทีมเลย
อ้าว
เออไม่เคยเหมือนกัน
มันยากขึ้นปะเนี่ย
ก็น่าจะติดขึ้นนิดนึงเลย
ยาก
มาเทียม
ก็ยาก ก็คิดว่ายาก
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย โหเท่ขึ้น
อุ้ยหัวแดงว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย
ไปไป
เอ๊ะ
ดวง
ทำไมมันไม่เอาไฟเผาแต่แรกเลยนะ
เออปล่อยอันตีถูกวะ
ต้องไม่โดนอ่ะทำไมไม่ได้อะ
สตันมันอยู่วะสตันมัน
โคตรไกล
เอ้ยตัวเดียวคิดถึงฮอนเลยวะ
ว้า
เนี่ยเหยียดแย่
ตัวโมจิชอบดีวะ
เฮ้ยมันก้มมันก้มหลบกู
มันว่าวมันว่าวมันว่าว
อันนี้ทำไมมันตีไม่ได้อะ
ต้องตีเรื่อยๆ
ตีได้เยอะ
ได้อยู่นี่หว่า
ไม่ถึงเลย
เฮ้ยมันพวกนี้ไม่โดนตีแล้ววะ
เฮ้ยมันเอาไฟเดเมื่อกี้ทำไมมันไม่เผาปีกพวกนายวะ
อุ้ยนี่แรง เออ
ต่อไปรอบที่สองโอ้โหห้าสิบห้าวิโคตรนาน
อุ้ย โอ้โหห้าสิบห้าวิเลยวะ
เออรอบแรกเราตีไม่โดนจุดอ่อนเออทำไมไม่โดนวะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ โอเค
เข้าตรงอย่างเมื่อกี้
ไปต่อกันด่านที่สามดีกว่าอย่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เอาละฮะอุ้ยเอ้ยอันนี้โหดอันนี้โหด
อันนี้ไฟอ่ะ
เออ ตายสุดท้ายตาย เอ้ยถ้าตายเดี๋ยวนับเป็นไงเนี่ย
มันก็ตายก็คือตายเราเอาเวลาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
บวกอีกเหรอบวกเพิ่มใช่ป่ะ
ไอ้นี่ทำไมมันไม่แตกอ่ะ
บอกเพิ่ม
ไม่มันตายมันก็เหลือเพื่อนคนหนึ่งไง
อุ้ย
มันตายสองไงมันตายตายสองไงลูก
เกิดได้มันเกิดได้
ตายสองก็กลับ ยึดที่ที่ไปเลย
เอื้อ เหนื่อย
เหยียดแย่
อุ้ยเอาว่ะมาว่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือทำไมมันชาร์จตีไม่ทันวะ
ตายตายเอา
ตายพวกมึงตาย
อุ้ยตายตาย
เฮ้ยทำไมไฟมันกิ๊กกี้จังวะ
เฮ้ยไฟมันแรงนะเว้ย ทำไปเล่นไป ดูดิวงใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ยตอนนี้
เอื้อ
สู้ชีวิตมา
โอ้โหอุ้ยตาย มันมีคนตายทุกคน
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
ไอ้เหี้ยมีคนตาย
มีคนตาย มีศพเว้ยเปรมมีศพ
เฮ้ย
ตบอยู่ไหนวะไม่มีนะ
นี่ นี่มันเกิดมาแล้ววะ
เนี่ยมันปล่อยเพื่อนมันรับชะตากรรมตั้งนานเลย
ไม่นานไม่นาน
ถ้าบินจะได้เปรียบกว่านะครับฟืดฟืดฟืดเอาบินขึ้นมา ฟ
เอ้ยืมันไม่แตกหรอก
ด ตี
มันไม่ตรงวะ
เออมันไม่แตกอ่ะก็งง
ตี ตี เฮ้ยไฟไฟเผา
อืม
อุ้ยตาย
เอ้ย เฮ้ยร้อนแรงอุ้ย
เฮ้ยมัน
ตาย
ตาย
ตายมันตาย
เฮ้ยตายสอง
เฮ้ยมันแพ้มันแพ้มันแพ้
เฮ้ยแพ้แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยมันรีเลือดใหม่
แล้วอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
มันเกิดได้แต่มันรอเวลาไง
ทำไมเลือดมันดีอ่ะ
เออมันเกิดได้
อ๋อ
ทำไมไม่แตกอ่ะงงอ่ะ
อุ้ยว่าน่าจะนานว่ะ
อืมรอบนี้กินเวลาเยอะมาก
อุ้ยมันจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิ
ทำเวลาไปโอ้โหหนึ่งจุดห้าเลยนะครับผม
ดีฮะ อ่า
หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิเฮ้ยกูบอกให้เป็นสองนาทีได้แล้วเนี่ย
อืม เราที่สี่นะฮะผมไปกันต่อฮะ
หรือสี่
ไปไหนวะ
น้ำแข็งทำไมไฟทำไมโลกไม่แตกวะ
ไม่รู้
ไปลุยไง
แจ้งมาเถอะ ชิวๆอ่าน
มันน่าจะเล่นกับเพื่อนมันเลยเพิ่มความยากขึ้นมั้ง
อาจจะต้องเหล็กเป๊ะๆก็ได้เลย
น่าจะ
เอ้ยพวกคุณเคยเล่นด้วงกัดกันตอนเช้าไอตอนเด็กๆป่ะ
ไม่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 เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่ไม่เคยเคยไม่
โอ้โห ลงว่ะ
ประมาณจาก
ลงว่ะ
เอ้าเชี่ยเอ้ยมันซัดกูทางอากาศ
โอ้โหโดนเต็ม
อุ้ยตาย
ว้า
ไอ้เหี้ยเก้
เป๊ะเป๊ะเอ้าก็เป๊ะอยู่นะเป๊ะอยู่นะ
ก็จะหรือว่ามันต้องใช้ตอนมันชาร์จอะไม่
เฮ้ย เฮ้ยแต่ทำไมกูไม่เคยตัวเจอตัวนี้เลยวะ
ได้
มึงไม่เคยเล่นระดับยากตัวนี้เปล่า
น้ำแข็งอะตัวน้ำแข็งไม่เหมือนจะไม่เคยเจอ
เอาเฮียไม่ถึง
อุ้ยมาว่ะ อุ้ย เฮ้ยมันแรงนะเราถอยก่อนถอยก่อน
ในรอบนี้มันไวว่ะ
เอาเฮียกูจะตายว่ะ
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันมีเลเซอร์ด้วยอะ
อ้า
อ้าว
อ้าตาย
อุ้ย
โอ้โห
เราตายอีกแล้วเว้ยคนเดิมมันตายอีกแล้วทุกคนเลย
ไปคนแรก
แต่มันก็เหยื่อไม่หลบไป
เขาทำเฟิร์สบัตรตลอดเลยคนนี้
อืม อืม
ไม่บาดอะไรออกวะ
โอ้โหปิวอีกแล้วนะฮะ มีคนปิวอีกแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย
มีคนปิวอีกแล้วนะฮะ
โอ้ย
อืม
เฮ้ยตุ้ม
สู้เขาคาบุโตะ
ไม่ได้เหมือนเหมือนตีกันไม่เข้าเลยวะ
สู้เขา
เดี๋ยว
เฮ้ยจะชนะแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แรงโอ้โหมาว่ะ
โอ้โห
หนึ่งนาทียี่สิบสามวิ
โอ้โหทำเวลาไปหนึ่ง นาทียี่สิบสามเองนะฮะผม
เองแล้วอ่ะ
ทำเวลาได้ดีนะถือว่าได้ดีนะ
แต่มีทีมที่ดีกว่าหรือเปล่ามึงใช้คำนี้ใช่ไหมล่ะตอนตามมึงอ่ะ กูใช้ไปแล้วเฮ้ย
<laughs>
โอเครอบสุดท้าย กับแดนประลองแมลงมหัศจรรย์ของซูยูนะ
อืมโอเคครับ
เฮ้ยเรียกตัวน่ากลัว
อันนี้ตัวโหดเลยครับตัวสุดท้ายโหดมากเลย
เฮ้ยโหดขนาดนั้นเราเล่นกระชับมิตรไหม
อืมต้องลองดู
ลองเร็วครับคุณลองไปแล้ว
หิน เอออันนี้โหดอยู่ใช่ใช่
เออ วันนี้โหดฮะถึกด้วยเฮีย โอ้โห มันน่ากลัวจังเลยเฮ้ย ก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่นี่หว่า มีวันได้กล่าวไว้ว่า
ดูแรงมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอ้าวโดนสองดอก
แต่ แต่ตีทีจัดเลยอะแต่มันตีทีจัดเลย
อ้าวโดนสามดอก ต้องตีไอ้นี่มันนะเดี๋ยว เดี๋ยวกูกระเด็นไกลว่ะ เฮ้ยสวย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้แรงอันนี้แรงทุกคน
เฮ้ย
อ้าวโดน
เฮ้ยมีคนโดนอีกแล้ว
เฮ้ย มันจะต่อยกูไม่หยุดเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยตายตาย
อืม
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
เอ้ามันจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีคนตายอีกแล้วครับผม เฮ้ยตายอันนี้ตายอันนี้แรงอันนี้แรง
ตายเนี่ย
ว่าเราก่อน
หลบทำไมอะครับมัน อ้า
นี่ไงล่ะไม่เราก็เป็นอย่างนี้เนี่ย
โอ้ย
นี่ไม่เราก็เป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยครับ
อุ้ยอันนี้แรงเอ้ยทำไมมันแรงจังวะโอ้มันต้องยิงพร้อมกันเหรอ
อืม มันติดเยอะ
เฮ้ยทำเวลาดีนะ
ไม่มันเทีย มันเห็ดเนี่ยหินไง
ใช่แต่มันตีพร้อมกันเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันแรงนะ
ให้มันตีหินเทียนั่นน่ะ
โอเคครับทั้งหมด
โอเค งั้นทำรอบสุดท้ายก็ทำไปหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินะอันนี้คือแบบพวกกูเล่นเป็นแนวทางให้มึงเลยนะเนี่ยเอาตรงๆพวกมึงได้เปรียบแล้วเนี่ยเอาจริง
ใช่
ไม่ใช่หรอก
มึงได้เปรียบกูไว้เนี่ย
ๆเออโอเค
โอเคฮะ
ไปดูทีมต่อไปทีมคุณชื่ออะไรอะมาเจ๊
ต้องต้องถามกัปตันพีพงศ์ครับชื่อประจำเขาโดนแย่งไปแล้วนะ
อ๋อประจำตัวเลยชื่อเนี่ย
เอาว่ะ
ชื่ออะไรอะ
โอ้โหดูโอ ดูโอ
ดู
ปัญญานิรันดร์กุล
ดูโอ้ผัวเมีย
何？
มาว่ะ
ใช่ไหม
ตายแล้ว มาแล้วครับผม
เฮ้ยเวลามันเดินเราเต้ยมา stream อะไร
เออกูจะตีมาแล้วกูมาแล้วเนี่ย มาแล้วฮะมาแล้ว อู้เอาทำไมโดดอย่างเงี้ยอือ
ไหนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยแรง
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีกูแรงอ่ะ
เฮ้ยเต้ยเวลาเราช้าแล้วเต้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยสี่สิบห้าวิโอ้ย
เฮ้ย เราช้ากว่ามันสองวิว่ะ
ห้าวิ
เฮ้ยแต่เวลาที่ดีที่สุดของกูมันสามสิบสองนะเว้ย
ก็คือโมจิเกะกะมึงว่างั้นเถอะ
เอ
<laughs>
อ
โอเคฮะเออ
เอาเต้ยออกออกมาแล้วเต้ยกดออกดิวะ
อะไร ใจเย็นอยู่หวะ ไป
นี่พวกมึงเข้าขากันปะเนี่ย
<laughs> ด่านที่สอง
นี่นายดูชื่อทีมมาก่อนคู่หูดูโอ
อืมไปลุยกันต่อ ทำทะนำ ทำทะนำทำทำขี่ซา กายกเซ เอ้ยมันจริงจำได้ปะวะเพลงเนี้ย
ทำไมวะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยแรง
เฮ้ยมันหลบเฮ้ยมันยังไม่มันยังไม่ฟื้น
เฮ้ยมันไม่แตกวะ
เฮ้ย ถอยมาก่อนอ๋อแตกแล้วแตกแล้ว มาชาร์จมาแล้ว
เฮ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็ว
อุ้ยอุ้ยไกลไกล มาดอกสุดท้ายครับผมเอาไม่ได้ตีเหรออุ้ย
เฮ้ยอี easy วะ
easy จังไงเนี่ย
เฮ้ยเร็วมันเร็วบอล
อือหือ เนี่ย เฮ้ยด่านนี้กูทำไปได้หนึ่งนาทีเลยนะ เอาครับผม ไปลุยกันต่อที่ด่านที่สามกับไอ้ตัวไฟ คุณไหวเปล่ามาจีคุณไหวเปล่า
เฮ้ยมันไหวกับเราเปล่า
นั่นน่ะดิ
แต่ทีมที่แล้วเขาได้เกือบสองนาทีนะเราเอาสักหนึ่งนาทีก็พอไหม
หนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันเดี๋ยวมันขาดกัน
โอเคเออเดี๋ยวมันขาด
นี่
อืม
โหดจังว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ตีกูก่อนเลยอ่ะ
เนี่ยมันโดนได้ไงวะ
มาดิวะ ยิง
ปุ้ม
อุ้ย
ปุ้ม
อุ้ยโอ้ยกูโดนอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โหโคตรแรง
ไปไป
ไอ้เหี้ยโอ้ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยโมจิตายทุกคนกูยังไม่ตายตรงนี้เลยนะเว้ย
โอ้ยโมจิตายได้ไงอ่ะ
ได้อ่านมันไอ้ลุงมันอยู่วะมีสองคนไม่ใช่เหรอวะ
อีกคนหนึ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้
วิ่งมา
เฮ้ยมันไปนอนพักอะไอ้ตัวนั้นน่ะ
เนี่ยขนาดอยู่ข้างบนก็ยังโดนเลย
เฮ้ยจบแล้วเฮ้ยไวจังอ่ะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีพอดีจริงๆว่ะตามที่มันพูดว่ะ
นาที
เออ
เหี้ย
โอ้โห
หนึ่งจุดศูนย์สอง
เฮ้ยน่าจะห้าสิบวิป่ะถ้าโมจิไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวที่ มันไปทะเลาะกันแล้วแค่มีศัตรูมันไม่ทะเลาะศัตรูไอ้ที่มันทะเลาะกันบนเวที
เออ
โอเคครับไปกับเจ๊น้ำแข็งนั้นกากากันไปกันต่อครับผม
แป๊บนึงเต้ยมันไม่ขึ้นอ๋อขึ้นแล้ว
กูยังไม่กดเลยอ่ะมันจะขึ้นได้ไง
อ๋อนายไปต่อแล้วไง
ก็พูดไปก่อนไง
ให้เราชิวๆได้ใช่ไหมเนี่ย
ชิวได้อยู่แล้ว
โอ้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
กดดันทำไมวะ
กูรอรอแล้วแหละ
ไอ้เชี่ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงชิวจริงเนี่ยมึงโดนไปไม่หยุดเลยเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ต้องทำไงบ้างนะเฮ้ยทำไมเราเลือดน้อยจังอ่ะ
ยังไงโดน
แต่มันโมจิ
มันล้มเร็วจังวะทำไมเราไม่
มันทำไม
อัดมันโมจิ ใส่หัวมันเฮดช็อต
ไปเลยครับโอ้ยมันไกลมันไกล
เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายไปเนี่ยเฮ้ยโมจิตาย
ไม่ตาย
เฮ้ยมันใส่ร้ายโมจิอีกแล้ว
เฮ้ยโมจิโหดว่ะ
นี่ไงตายแล้วเนี่ย
อุ้ยห้าสิบวิโอ้โห
โอ้ห้าสิบวิ
นี่มันโหดชัด
ให้คอยากกว่านี้มีไหมนั่นนี่เราเอาระดับยากใช่ไหมเต้ย
ๆใช่ครับผม
อุ้ยหนาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะระดับยากอันนี้ยังไม่เคยเล่นเลย
โอ้หนาวหนาวได้อยู่
จะเป็นยังไงไปลุยกัน อุดรก็แค่อุดรเปล่าวะไม่หนาวเลย
หนาวเลย มันก็ไม่หนาวหรอกแต่มือกับเท้ามันเย็น
<laughs> อุ้ยโดน
ไม่โดน
อุ้ยโดน
เฮ้ยเต้ยมันไกล
ไก่ก็เข้าใกล้ๆเดี๋ยววะ เอ้ย เอ้ยเกือบโดนว่ะ เมื่อกี้มา
เออโดน
อุ้ยทำไมโดนอ่ะ
เอ้ยเออ
โมจิอยู่ไหนแล้วเนี่ยมาดิมาดิเพื่อน
ไปไกลเลยเนี่ย
ใส่หัวมาเลย
เออเออโดน
อุ้ย ไกลเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้ยสู้เขา เฮ้ย
เฮ้ยโดนสามต่อโดนสี่ต่อเหี้ยเออ
เออ นี่มันจะตายแล้วด้วยอดทนไว้เลย
เฮ้ยสี่ต่อแน่เลยกูเนี่ยอุ้ยมาโมจิมาตอนนี้
เออ
<coughs> อ๋อไม่ติด
เอ้ยมันติด
ติดอันสุดท้ายแล้ว เยี่ยมอุ้ย โอ้โห มั่วทำเราทำไปเยอะกว่ามันว่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ มา
จบยังวะ
จบแล้วครับผม ผมขอสัมภาษณ์คุณสองคนหน่อยครับ
พวกเราก็แพ้ไปนะครับทีมปยอแพ้อีกแล้วทุกคนที่ทีมมันก็
มาครับ
เออดูว่าชื่อ
ต้องแพ้อยู่แล้วแหละ
เออ
ก็ไม่รู้ใคร
ดูว่าชื่อ
มามา
ตั้งมา
อืม
ตั้งมาให้แพ้เลยชื่อเนี้ย ก็ต้องทำใจทุกคน
<laughs>
สนุกไหมครับเกมนี้
ปริญญาเอก
เฉยๆนะแทบจะนอนเล่นแล้ว
คุณคิดว่า
เฉยๆนะ
คุณคิดว่าเขาควรให้เพชรเยอะกว่านี้ไหม
ไม่อะเพราะว่ากิจกรรมมันง่ายไงแป๊บเดียวก็จบแล้ว
สำหรับ กิจกรรมอย่างเงี้ย
เขาก็ให้ประมาณนี้แหละ
ไม่ไม่สรุปเวลาหน่อยเหรอวะ
ลงว่ะ
เออ
โอเคครับสรุปเวลาไปเลย ทีมปยอทำไปได้หกนาที สิบสามวินาที
เออ
ตันตันตันตั
อ่าแล้วทีมคุณทำไปเท่าไหร่เนี่ย
น
เออ
อ๋อก็ไม่ได้น้อยเลยว่ะ
สี่นาที
เออ
โอ้โหสี่ทีเท่าไหร่นะ
สามสิบแปด
สี่นาทีสามสิบสามสี่วิ
สามสิบแปดวินาที
สามสี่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 
ครับผม
สามสี่วิเฮ้ย
สามสี่สามสี่ห้า กว่าชอบนะ
สามสิบสี่วินาทีนะครับ
เฮ้ยหรือว่าสามแปดนะไม่ได้สามแปดว่ะ
สามสี่
อะไรอ่ะ
ขนาดนะ
โอเคครับผมนั่นก็เป็นทีมของคู่หูดูโอนะฮะอืม โอเค งั้นเรา ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้สนุกก็ฝากแชร์เยอะนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กด dislike ได้เลยนะครับผม
เพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> เพื่ออะไรเนี่ย มีอะไรก็ติชมในคอมเมนต์ได้เลยครับผม
พวกเรา เออ
อืมฝากติดตามช่องที่อ่า ยอดคลิปจะเยอะกว่ายอดไลค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ยอดติดตามยอดติดตามยอดอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
เออยอดผู้ติดตามแม่ ไม่ธรรมดานะครับจะเป็นร้อยคลิปแล้ว
ก็ ถ้าใคร ใครอยากสนับสนุนเอ่อยายโมจิก็ กรุณาด้วยนะครับเขาอยากได้ยายอยู่นะ
ก็ได้กันทุกคนยกเว้นผมนะครับ
เติมดีครับ
ไม่เปิดเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมี
เออ
ตอนนี้มีอยู่สี่โลเนี่ยเปิดยังไงให้มันได้เนี่ย
เฮ้ย
สามโลดิ
ไปเคลียร์ฮอปไปเคลียร์ โรงละครไปเคลียร์วีให้มันครบไป
เออ
ไปทุกคนเจอกันวันหลังวันนี้ลาไปก่อน
เชิญครับ สวัสดีครับ
บา ยสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ บ๊ายบายครับปุตโต
チャンネル登録お願いね。